โควิดได้คลี่ภาพให้สังคมไทยเห็นว่า ปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้มีความซับซ้อนกว่าเดิม และทั้งหมดเนี่ยมันพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ปัจจัยที่มีความสำคัญ เรื่องหนึ่งก็คือการให้โอกาสพื้นที่ในการมีอิสระที่จะจัดการ เมื่อเราบอกว่าการกระจายอำนาจกำลังไปให้กลุ่มคนที่หลากหลายมากขึ้น มีผู้เล่นที่มากขึ้นเราต้องมีกลไกที่เอื้ออำนวย ให้เขาสามารถทำงานร่วมกันได้จริง
ปัญหาความเหลื่อมล้ำ อุปสรรคฉุดรั้งเดินหน้าพัฒนาสังคมไทย ทำอย่างไรให้ประชาชนก้าวพ้นกับดักความเหลื่อมล้ำ การกระจายอำนาจภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง จะเป็นกุญแจสำคัญช่วยให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันหรือไม่ ร่วมไขคำตอบ Unlock กับศาสตราจารย์วุฒิสาร ตันไชย เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว